เหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์ เหรียญหนึ่งเปโซนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับ หนึ่งเปโซ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญและด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ใช้งานแล้วนะครับ มีหมุนเวียนทั่วไป ซึ่งเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพสึกกร่อนนะครับ ไปตามกาลเวลานะครับ มีร่องรอยเจาะบนพื้นเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญสภาพแบบนี้ราคาก็ประมาณ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆอาจจะถึง ห้าสิบ บาท หรือถ้ามีคนต้องการจริงๆก็อาจจะถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ราคาก็จะอยู่ที่ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่าหลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญอของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เป็นเหรียญปี สองพันสอง นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันสอง นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ราคายังไม่แพงนะครับ อยู่ที่หลักสิบต้นๆนะครับ สภาพเหรียญก็เก่าตามกาลเวลานะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สำหรับเหรียญนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเเก้าสิบห้า เป็นเหรียญที่ราคายังไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นตามภาพนี้ก็ หลักสิบต้นๆนะครับ ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่ มีสภาพสนิมเกาะกินตามเนื้อเหรียญนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เหรียญนี้ ราคายังไม่แพง สภาพร่องรอยแบบนี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญปี สองพันห้า นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช สองพันห้า นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ราคาเหรียญนี้ก็ยังไม่สูงนะครับ ราคาไม่แพง มาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็มีลักษณะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นนะครับ ก็ของอินเดียเหมือนเดิมนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ด้านหลังของเหรียญให้ดูกันชัดๆนะครับ เนื้อเหรียญ เราซูมกันดูชัดๆนะครับ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่แพง มาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ หาง่ายราคายังไม่สูงนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ เนื้อเหรียญเนื้อหานะครับ ซูมให้ดูกันชัดๆนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็น รูปเรือนะครับ เรือ ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ รูปแบบต่างๆก็แตกต่างกันไป ราคายังไม่สูงครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญปี สองพันหก นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันหก สำหรับเหรียญนี้นะครับ คล้ายๆเหรียญสิบบาทของบ้านเรานะครับ เหรียญนี้ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ขอบด้านข้างนะครับ ขอบด้านข้างของเหรียญ รูปแบบก็ เหมือนเหรียญสิบบ้านเรานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่หลัก สิบปลายๆนะครับ ราคายังไม่สูง ถ้าเกิดสภาพใหม่ๆก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคายังไม่แพง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เหรียญขนาดเล็ก ที่ ยังหาได้นะครับ ราคา หลักสิบนะครับ ราคาหลักสิบยังไม่แพงนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันสิบสี่ นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ นะครับ เหรียญขนาดเล็กขอบด้านข้างไม่มีการ ยกขอบนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มี สภาพสึกกร่อนนะครับเป็นเหรียญปี สองพันสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี สองพันสิบ ราคาก็ยังไม่แพงนะครับราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับวันนี้ทางช่องเราก็จะมีเหรียญราคาหลักแสน หลายๆเหรียญมาให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู เหรียญที่มีมูลค่าหลักหลายๆแสนกันนะครับว่าจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ท่านผู้ชมกำลังรับฟังรับชมอยู่นี้ก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีความเก่านะครับราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ ราคายังไม่สูงเช่นกันนะครับเป็นเหรียญปี สองพันสิบหก นะครับสำหรับเหรียญนี้ของอินโดนีเซียนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับสำหรับเหรียญนี้น้ำหนักเบานะครับราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ของ ประเทศอินโดนีเซียนะครับราคายังไม่แพงนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ ก็ ไม่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ นะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่แพงนะครับราคายังไม่แพงสำหรับเหรียญนี้ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญอของสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญทองคำนะครับเหรียญทอง ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีความสวยงามสำหรับเหรียญที่ท่านได้ชมอยู่นี้ก็มีความคมชัดนะครับมีความคมชัด เก็บสะสมไว้อย่างดีนะครับซึ่ง เป็นรูปของ อินเดียแดงนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งก็ เป็นเหรียญที่ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับซึ่งราคาขายอยู่ที่ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับโดยประมาณซึ่งราคาเหรียญก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในอนาคต ซึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีสะสมอยู่ก็เก็บสะสมไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้นอาจจะถึงล้านก็ได้นะครับในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปี สองพันสิบสี่ นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะมีรูปแบบลักษณะที่แตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศนะครับ อันนี้ให้ดูกันชัดๆนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ขอบเหรียญก็มีความสวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ แต่สำหรับเหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญสภาพใหม่และมีความสวยงามก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ หลักร้อยต้นๆ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ขอบด้านข้างเหรียญ ครับ เหรียญต่อไปนะครับ ลักษณะ ก็จะคล้ายกันแต่เป็นคนละประเทศนะครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีความสวยงาม สวยๆก็หลักร้อยต้นๆ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่เหรียญที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูณตอนนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีสภาพการใช้งานแล้วนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ขอบด้านข้างเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เหรียญขนาดเล็ก เหรียญดังกล่าวนี้ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักร้อย มูลค่า ห้า เซนนะครับ ห้า เซนหน้าเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ยังพอหาได้นะครับสำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญ อันนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เหรียญขนาดเล็ก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ เป็นเหรียญปี สองพันเก้า นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันเก้า ด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีรายละเอียดสวยงามนะครับ มีรายละเอียดลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ด้านหลังของเหรียญ ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักร้อย หาได้ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีการใช้งานตามสภาพสึกกร่อน ตามกาลเวลานะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังนะครับ เป็นรูปที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เป็นเหรียญของประเทศอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียเป็นสัญลักษณ์ประจำ ประเทศอินโดนีเซียนะครับด้านหลังของเหรียญ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ บางท่านอาจจะคุ้นเคยสำหรับเหรียญนี้จะพบบ่อยนะครับ เป็นเหรียญของประเทศอินเดียนะครับประเทศอินเดีย เหรียญขนาดกลางนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับสำหรับเหรียญนี้ปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง นะครับเป็นเหรียญที่ ราคายังไม่สูงเช่นกันครับขอบด้านข้างเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีราคาหลักแสนอีกหนึ่งเหรียญนะครับว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ